สวัสดีเหล่าลูกเสือทั้งหลายที่มาเข้าค่ายวันนี้ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ทำแต่ก่อนอื่นเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องกันให้เรียบร้อย แล้วมารวมตัวกัน เดี๋ยวครูจะบอกทางไปฐาน อ้าวมาเปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วก็มาเข้าฐาน ไปฐานที่หนึ่งได้มาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทางไปนะ เดี๋ยวเดินตรงไปข้างหน้า แล้วจะเจอทางสามแยกนะ แล้วให้เลี้ยวขวา
แล้วตรงสามแยกมีไฟแดงไหมครับอาจารย์
เมื่อกี้อะไรนะ ใครพูด
คนนี้เลยครับคนนี้พูดครับ
ไหนมานี่ที่เราอะฮะ ติดเล่นใช่ไหมติดเล่นไปไปโดนทำโทษไป ได้
เมื่อยเกมไปไหนวะ เย็นแล้วนะเว้ย ว่าตอนนี้เราจะกินอะไรกันดีวะ หิวอ่ะ เฮ้ย
ทำไมถึงทำแบบนี้วะ
ใช่
ทำแบบนี้ได้ไง
แบบนี้ได้ไงเนี่ย
เข้าใจเลยวะ
ฮะตรงนั้นมันเงาอะไรอ่ะ
เอา
อ้าวไอ้โอ๊ตมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เกต ห้องน้ำมีถามแปลก
มาตอนนี้ไม่กลัวเจอเหรอ เอาหนีสิครับจะอยู่ทำไมล่ะวิ่ง
ก็เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมรอบกองไฟนะ เดี๋ยวไม่ต้องมาแสดงละครอะไรกันหรอก มาเดี๋ยวเปิดเพลงให้เต้นกันเลย เอาเพลงมา
กว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมันก็ต้องปริ้นมาก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือท่าทองซาวของแท้พอกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว แต่กูจำไม่ท่าทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่
เฮ้ยนายเราขอโทษนะเรื่องเมื่อกี้อะตรงห้องน้ำอ่ะ
เออโอเคไม่เป็นไรกูให้อภัยเพื่อน
นี่พวกนายคิดว่าที่เราเจอกันเมื่อกี้มันคืออะไรกัน
เออน่าไม่มีอะไรหรอกนอนนอนนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว
เอาละปิดกล้อง เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราทุกคนโยนหมวก เพื่อเป็นการแสดงว่าเราจบหลักสูตรวิชาลูกเสือแล้ว เอาทุกคนโยน
เย้ได้กลับบ้านแล้วโว้ย
คิดถึงบ้านจังเลย
เอ้ยคิดถึงเกมคิดถึงบ้านโว้ย
กลับบ้านเล่นเกมดีกว่าเว้ย